สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel เขาบอกว่าการมีเพื่อน แล้วบางคนเนี่ยคือมีความโชคดีมากๆเลยนะที่มีเพื่อนแล้วเพื่อนดี เราจะหาเพื่อนดีๆได้จากไหนนั่นก็คือแล้วแต่โชคชะตาของ ผู้คนนะครับที่ไปพบเจอบางคนเจอเพื่อนที่ดีมากๆ support ทุกอย่างนะครับไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่เงิน ซึ่งมันหายากในสังคมสมัยนี้เนาะแต่ ในความหายากอ่ะเรามีความเข้าใจ กับ การที่เราเนี่ย ได้ มีเพื่อนลักษณะแบบนี้บางคนก็ คบกันไปยาวๆนะครับบางคนก็อ่ะเรียกง่ายๆว่า เอ่อให้มัน balance กันได้ในชีวิตอ่ะมีทั้งดีมีทั้งชั่วมีทุกข์มีสุขมี อะไรปะปนกันไปคือเราจะไม่สามารถที่จะเลือกได้ว่าเออเพื่อนฉันต้องเป็นคนที่ perfect อ่ะ แล้วถ้าเพื่อนคุณจนล่ะ ถูกไหมครับมันถึง ไม่ค่อยที่จะแบบ ใช้ชีวิต อย่าง perfect ได้ไง ถูกไหมมันจะต้องมีอะไรที่แบบว่าเออสมมติเพื่อนเราเข้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ยเออเราก็ไปใช่ป่ะเออเป็นธรรมดาถ้าเป็นเพื่อนรักหรือถ้าเป็นเพื่อนชังเพื่อนที่เราไม่ชอบเราเกลียดเนี่ยมากๆเลยอ่ะเราก็แค่ไม่สนใจไม่ใส่ใจนะคนที่รับรู้ได้ก็คือเพื่อน ของคนที่เราคบอะแหละนะครับส่วนกระแสดราม่านะคล้ายๆกัน เพราะกระแสดราม่าในครั้งนี้เนี่ยแอดดิวจะบอกเลยว่าเธอโดนมานานแล้วแล้วมันเป็นอะไรที่ปัญญาอ่อนและไร้สาระอ่ะฟังแอดดิวนะครับผู้หญิงคนหนึ่งเลิกกับผัวเก่า เลิกมาได้สักระยะหนึ่งด้วยความที่ว่ามันเป็นกระแสตอนที่คบกับสามีเก่าอ่ะ แล้วอ่าก็มีกระแสโจมตีผู้หญิงว่า มีชู้หลายใจ หว่านเสน่ห์ให้เขาไปทั่วเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแฟนเก่าก็คือต้องมานั่งร้องห่มร้องไห้นะครับซึ่งมีบางคนเขาก็ไม่ชอบเหมือนกันที่จะบอกว่าอ่า คือไม่ชอบเลยอะประมาณว่าเอ้ยเห็นเห็นผู้ชายคนนี้ร้องไห้แล้วก็มองว่านี่คือความอ่อนแอหรือเปล่านี่คือการเรียกเสียงของคนหรือเปล่าให้คนเข้าใจว่าทางผู้หญิงผิดเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยทางผู้หญิงเขาก็ไม่ยอมใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็นว่าสองฝั่งคือตีกันคือเหล่า เอฟ ซี อ่ะตีกันทั้งสองฝั่งตีกันไม่จบคนนั้นว่าคนนี้มีเหตุผลคนนี้ว่าคนนั้นทำไมไปกินคนอื่นก่อนทำไมไปเปิดผับก่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาไม่ไปเปิดผับนะครับเขาไม่ได้ไปเปิดผับต่างๆนั้นนะเขาแค่ไปลองชิมลางเพื่อที่จะมาทำธุรกิจอันนี้เราก็พูดไปแล้วนะครับว่าเออทางฝั่งนู้นน่ะเขาต้องการทำธุรกิจแต่มันก็เป็นความน้อยใจแล้วก็ความ อะไรที่มันแบบต่างๆนานาในปัญหาเหล่านั้นน่ะที่มันสะสมซึ่งตรงเนี้ยเราไม่สามารถเข้าไปยุ่งได้เพราะเราไม่ใช่คนที่เผือกอะไรขนาดนั้นกับการ เห็นเขาใช้ชีวิตกัน คุณรู้หรือเปล่าว่าเขาอาจจะทะเลาะกันก็ได้เขาอาจจะมีอะไรที่เราไม่รู้ก็ได้แล้วบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันเป็น เส้นกั้นระหว่างคนที่เข้าไปถึงในจุดของเขา ในเรื่องของความลับหรือในเรื่องของสิ่งที่เขาเนี่ย ได้ ทำอะไรกันไว้นะ มันก็เป็น อะไรที่ค่อนข้างยุ่งยากนะครับแล้วก็การเลิกลาครั้งนี้มันก็จะมีแฟนคลับแตกเป็นสองเสียงด้วยนะครับทุกวันนี้ยังไม่จบเลยเอางี้กัน ยังไม่จบก็ ไปพานหาว่าแพรวพราวเนี่ยไม่มีใครคบเพราะนิสัยที่ทำตัวแบบนี้ บิ๊กฟินแลนด์จึงเลิกคบอ่าข้อมูลนี้จริงที่พูดมาเนี่ยจริงทุกอย่าง คือทำไมเลิกคบเพราะอะไร เพราะว่าแพรวพราวเนี่ยคืออยู่ในพุ่มไม้หรือว่ายังไงเนี่ยก็สรรหาแล้วพุ่มไม้ตรงไหนล่ะและเขาทำอะไรแล้วมันมันประเจิดประเจ้ออะไรกันตรงไหนทุกวันนี้หลักฐานยังไม่มีเลยนะครับเรายังไม่เห็นเลย คือพูดต่อๆกันอะสร้างพลังลบให้แก่กันสร้างกันดีดีนะครับสร้างกันเก่งๆพลังลบเนี่ย นะ แล้วก็ไปล่าสุดบูลลี่เขาไปว่าเขาว่า น่าจะป่วยเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่าคุณแพรวพราวเนี่ยนะครับแล้วก็หาว่าเออเพื่อนกันให้กำลังใจกันมันก็ดีแต่อ่าทำไม แพรวพราวเนี่ย ถึงไม่มีเพื่อนเลย ขอโทษนะครับ คือบอยศิริชัยล่าสุด เขาก็ขอบคุณเพื่อนคนนี้เพื่อนที่ชื่อว่า คุณพัฒนันหรือแพรวพราว ขอบคุณมากๆครับเพื่อนเห็นไหมเขาใช้คำว่าเพื่อนเพราะเขายังเห็นแพรวพราวเป็นเพื่อนอยู่อันนี้คือล่าสุดเลย ปลอดภัยทุกคนครับอุปกรณ์บางอย่างเสียหายบางอย่างซ่อมได้ทางนั้นก็สู้ๆเด้อเห็นไหม ผลกระทบต่างๆนะครับพายุฟ้าฝนนั่งร้านพังหรืออะไรที่มันถล่มมาเนี่ยคือถ้า ถ้าบอยปลอดภัยทุกคนปลอดภัยแล้วก็โอเคแฟนคลับก็โอเคนะครับแล้วก็ยังจะสนับสนุน หมอลำใจเกินร้อยต่อไป แล้วก็แสงทองก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับทุกคนก็รักอยู่แล้วองค์กร ทุกคนมีหน้าที่แตกต่างกันออกไปนะครับ แล้วก็เวลาชื่นชมหรือสนับสนุนคนเนี่ยนะครับคุณอย่าไป ใช้คำว่าเกลียดอีนั่นเกลียดอีนี่ต้องการทำลายมัน นะเดี๋ยวมันจะเป็นเวรกรรมนะครับเพราะว่าในหัวสมองคุณมีแต่สิ่งลบๆมันก็จะทำให้ตัวคุณไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิตเพราะคุณมัวแต่เอาเวลาของคุณที่คุณคิดว่ามันไม่มีค่าอะไรเลยเนี่ยคุณเอาพลังลบมาใส่นะครับแต่ถ้าคุณคิดว่าเวลาของคุณมีค่าคุณจะไม่พูดถึงคนอื่นในทางที่เสียหายเด็ดขาด อย่างเช่นแพรวพราวแสงทองคุณไม่ควรที่จะไปจัดเขาว่าเขาเป็นคนไม่ดีว่าเขาเป็นคนที่ไม่มีเพื่อนนะครับคุณไปเติบโตพร้อมเขาหรือไงถามหน่อยคุณเติบโตพร้อมเขาแล้วค่อยมาพูดค่อยมาเว้าที่คุณบ่ได้เติบโตพร้อมเขาเลย การเดินทางชีวิตของเขาเจออะไรมาบ้างอุปสรรคอะไรต่างๆนานาเจออะไรมาบ้างเขาจำเป็นต้องบอกคุณหมดทุกสิ่งทุกอย่างหรือเปล่าเพราะเขาก็แค่คือมนุษย์คนหนึ่งนะฮะแพรวพราวเป็นคนจริงใจครับ แอดยู confirm เป็นคนจริงใจและทุกคนรู้ ทุกคนรู้แต่ที่ทุกคนไม่เข้ามาอยู่ในเฟรมหรืออยู่ในคลิปเพราะอะไร อยากรู้ไหมเพราะทุกคนก็กลัวกระแส กลัวโดนคนไม่ติดตามเพราะว่ากูไม่ชอบอีนี่มึงมาติดตามอะไรกูจะเลิกดูมึงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยถอยแต่ด้วยความเป็นเพื่อนอะโอเคคอมเมนต์หรืออะไรอะได้ได้หมดจริงๆบอยเนี่ยมีหลายซีซั่นแล้วนะบอยกับแอนอรดีเนี่ยเขา ดีกับแพรวพราวมากๆแล้วแพรวพราวก็จริงใจกับเขาสองคนมากๆทั้งแอนทั้งบอย มันมีหลายคนครับนะแต่ไม่อยากพูดเดี๋ยวนะที่พูดไปเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกลัววงเขาจะแบบโดนทัวร์ลงอะอะไรอย่างเงี้ยเลยไม่อยากพูดจริงๆแอดดิวรู้เยอะเลยว่าแพรวพราว มีเพื่อนเป็นใครบ้างรู้ทุกคนเลยนะฮะแทบทุกคนเลย แต่เขาไม่ออกสื่อ หมายถึงว่าตัวตัวของทางเจ้าของอ่ะตัวของทางแพรวพราวอ่ะเขาก็บอกกับเพื่อนทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของการ เข้ามาแล้วมีดราม่าแม้กระทั่ง สามีของเขาอ่ะนะ ว่าที่สามีของเขาในอนาคตเนี่ยน้องซันเนี่ยเขายังบอกเลยว่าคบเขาเนี่ยมีดราม่านะถ้าจะคบถ้าจะมาทำความรู้จักมาเป็นแฟนกันมาเป็นคนที่อยู่เป็นคู่ชีวิตด้วยกันเนี่ย ค่อนข้างที่จะเจอหนักนะในเรื่องของเหล่า เอฟ ซี บางคนที่ไม่เข้าใจที่ต้องการทำลาย หรือเรียกว่าอวตารนะครับน้องซันก็ไม่ไปไหนอยู่นะครับอยู่เพื่อที่จะสร้างผลงานสร้างองค์กรทำสักหนึ่งอย่างสองอย่างสามอย่างก็ได้อะให้เราเห็นนะครับเราไม่ได้คาดคั้นเราไม่ได้ ต้องการให้น้องรีบทำแต่เราต้องการให้แพรวพราวกับซันใช้ชีวิตไปโดยธรรมชาติถ้ามันจะเกิดก็ต้องเกิดในเรื่องของโปรเจกต์ต่างๆที่มันจะออกมานะครับ จะเป็นโปรเจกต์แนวไหนพวกเรายินดีที่จะ support และให้พลังบวกแพรวพราวกับน้องซัน เรามั่นใจในศักยภาพของซันขนาดเราคิดว่าเขาร้องหมอลำไม่ได้อะ ในขณะที่แอดดิวอ่ะเออก็ก็พอร้องได้ร้องเพลงแต่ร้องหมอลำแอดดิวมันร้องยากแต่ทำไมน้องซันร้องได้เราก็ต้องยอมรับว่าเขาเก่งกว่าเราเขาร้องได้อ่ะเออเราก็ต้องชื่นชมเขาไม่ใช่ว่ามาเกาะมาทำให้ตัวเองดังขึ้นพอดังขึ้นถีบคนอื่นแล้วก็เอาตัวเองขึ้นไปที่สูงที่สุดอ่ะพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ลามปามนะ แปลกเนาะเออ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าเออเรื่องเพื่อนยังเอามาเกี่ยวข้องกันได้ สังคมเพื่อนเนี่ยบางครั้งก็จอมปลอมก็เยอะนะครับจริงใจก็มีแต่ศิลปินด้วยกันนักร้องด้วยกันเขาจะไม่ทำร้ายกันเองเขาจะเข้าใจเมื่อแพรวพราวเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ให้บอยนะ เนื่องจากพายุพัดเวทีทีมงานบอยสิริชัยใจเกินร้อย ขอส่งกำลังใจให้ทีมงานทุกๆคนสู้ๆนะคะนะบอยก็บอก บอกบอกใช้คำว่าเพื่อนเหรอเฮ้ยคือบอยเป็นคนจริงใจว่ะเอาเอาดีๆนะ คือบอยใช้คำว่าเพื่อนกับแพรวพราวอ่ะเออจริงๆนางเป็นคนที่จิตใจดีมากๆนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าคนจริงคนจริงจะไม่กลัวสื่อไม่กลัวคอมเมนต์ไม่กลัวคำว่าของใครด้วยนะฮะเพราะว่าเขาทำเพราะว่าหนึ่งเลยเขา เพราะว่าเขาเห็นว่าเพื่อนเขาเดือดร้อนจริงๆเขาก็เลยใช้คำว่าขอบคุณมากๆครับเพื่อน ในขณะคนอื่นนะครับที่ที่เป็นเพื่อนแพรวพราวเนี่ย เขาก็ส่ง message นะครับให้แพรวพราวกันทุกคนเพียงแต่ว่านางรู้ไงว่าถ้าอยู่ใกล้นางหรือถ้ามีกระแสกับนางทุกคนจะเสียหายหมด เพราะว่า อวตารแล้วก็คนที่ไม่ออกสื่อเดี๋ยวนี้พวกคลื่นใต้น้ำพวก stalker ทั้งหลายที่คอยจ้องจะเอาชีวิตเขามาเขียนมาเล่นงานในเชิงลบอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะนะครับนางรู้นางก็เลยแบบบอกเพื่อนๆทุกคนเลยว่าให้กำลังใจก็คือหลังไมค์ได้หมดแต่อย่าออกสื่อนะเพราะว่าน้องซันก็โดนไปแล้วนะครับและไม่ใช่มีแค่น้องซันครอบครัวน้องซันก็โดนลามปามไปเรื่อยเนี่ยแหละคือคำว่าเพื่อนที่เราอยากจะบอกนะครับว่าไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันถ่ายคลิปด้วยกันหรืออยู่ในเฟรมเดียวกันแต่ด้วยความที่ว่ามันคือกระแสและมันคืองานแล้วเธอต้องทำงานเธอก็ไม่อยากให้กระแสเธอตกถูกไหมไม่อยากให้กระแสเธอตกและไม่อยากให้กระแสของ เพื่อนๆของเธอที่มาคุยกับเธอเนี่ยทางบ้านฟ้าเนี่ยตกไปด้วย เธอก็ได้แค่ให้กำลังใจเนี่ยมันก็เป็นข้อดีที่เธอไม่ลืมเพื่อนและบอยก็ไม่ลืมเพื่อนคนนี้นะครับนะต่างคนต่างมีความช่วยเหลือกันไอ้เรียกว่าแบบนี้ดีเพราะว่าวงการหมอลำนะครับส่วนมากเขาจะไม่ทะเลาะกันเขาจะไม่ไม่ด่ากันเองเขาจะเข้าใจหัวอกของการเป็นหมอลำนะครับอ่ะเอาเรื่องนี้มาฝากทุกๆท่านละกันนะครับไม่มีใครหรอกที่ ไม่มีเพื่อนอ่ะทุกคนมีหมดแหละเพียงแต่ว่าเราจะมีกี่คนนะแต่แอดดิวคิดว่ามีคนเดียวก็น่าจะพอละ รำคาญเยอะ <laughs> นะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ